โต๊ะสำหรับร้านชาบูหรือร้านปิ้งย่างนะครับไม่ได้ต้องการเจาะเตาเราก็สามารถใช้โต๊ะแผ่นปกติได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเจาะเตาแล้วก็มีบริการเจาะเตาให้นะครับงานที่เป็นโต๊ะชาบูกับร้านปิ้งย่างมันเป็นงานที่ตัวพื้นผิวต้องได้รับความร้อนด้วยเราจะแนะนำเป็นงานลามิเนตวิธีทำสำหรับวางช่องเตาครับเรามี2แบบแบบแรกคือเราทำบากเพื่อให้เตาวางเข้าไปแนบชิดสนิทกับโต๊ะพอดี อันนี้คือเตาร้านปิ้งย่างชาบู ก็คือมันก็จะเรียบความสูงระดับเดียวกับโต๊ะเลยวิธีนี้เนี่ยต่อให้ทำดีแค่ไหนอาจจะมีช่องว่างบ้างที่เศษอาหารจะตกลงไปได้ส่วนแบบที่2นะครับคือ วางเตา บนโต๊ะนะครับเราสามารถทำช่องให้พอดีเพื่อที่จะวางบนท็อปโต๊ะได้ด้วย อันนี้ก็ความสูงนะครับของตัวเตาเนี่ยก็จะสูงกว่าตัวโต๊ะเล็กน้อยนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะแนบสนิทลงไปเลยเศษอาหารเนี่ยตกลงไปในตามช่องไม่ได้เพราะไม่มีช่องแล้วตัวผิวโต๊ะเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับเราแนะนำเป็นลามิเนตซึ่งงานลามิเนตเนี่ย มีผิวให้เลือกเยอะมากนะครับส่วนขอบเราก็จะเก็บในงาน PVC สำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยก็สามารถ เข้ามาพูดคุยได้นะครับในงานของตัวโต๊ะชาบู ก็ต้องมีขาโต๊ะที่สั่งทำพิเศษนะครับเพื่อให้วางช่องตรงกลางได้นะครับผม